สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในวิชาบูรณาการคณิตศาสตร์นั่นเอง เรื่องทบทวนการลบ การลบก็คือการนำจำนวนออกจากจำนวนหนึ่งและก็หักค่าที่เหลือใช่ไหมคะ เช่น ครูมุ่ยมีเงินห้าบาท ซื้อขนมไปสองบาท ครูมุ่ยจะเหลือเงินกี่บาทสามบาทนั่นเอง อันนี้ก็คือการลบนะคะ ง่ายๆ เราสามารถใช้มือถ้าเป็นค่าหลักเดียวเราสามารถใช้มือได้อะเด็กยังเรียนอยู่อนุบาลเราลบเลขหลักเดียวได้ถือว่าเก่งและเยี่ยมยอดมากนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่จะเข้าอ่ะไปดูฝึกการลบอ่ะเรามาร้องเพลงกันนะคะเลขลบเป็นอย่างไร ลบกันให้น้อยลงมา มีสิบหักออกห้าน้อยลงมาเหลือห้าเอ่ยนี่แหละก็เรียกว่าการลบก็คือการหักออกนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอการฝึกลบเลขได้เลย
ส้มห้าผล มังคุดเจ็ดผล มะม่วงสี่ผล สับปะรดสองผล โอ้โห สวนผลไม้ของเรานี่มีผลไม้เยอะจังเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้ะ เดี๋ยวพ่อจะแบ่งผลไม้ไปให้คุณยายเสียหน่อยนะจ๊ะ เริ่มจากส้มก่อนเลยละกัน เรามีส้มกี่ผลจ๊ะพลอย
ห้าผลค่ะ
พ่อจะแบ่งไปให้คุณยายสักสามผลนะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เรามีส้มเหลืออยู่กี่ผลแล้วจ๊ะพลอย
หนึ่ง สอง สองผลค่ะคุณพ่อ
เก่งมากจ้ะลูก คุณยายชอบทานมังคุดเหมือนกัน พ่อคงต้องขอแบ่งมังคุดไปด้วยอีกสักอย่างแล้วล่ะ เรามีมังคุดอยู่ทั้งหมดกี่ผลจ้ะพลอย
เจ็ดผลค่ะ
งั้นพ่อขอแบ่งมังคุดจากเจ็ดผลไปสักสี่ผลนะจ๊ะ พลอยว่ามังคุดเจ็ดผล หยิบออกไปสี่ผล จะเหลือมังคุดอยู่กี่ผลจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม เหลือมังคุดอยู่สามผลค่ะคุณพ่อ
พลอยเก่งมากเลยจ้ะ ลูกรู้หรือเปล่าเอ่ย ว่าการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่ง แล้วหาจำนวนที่เหลือ หรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าต่างกันเท่าใด เขาเรียกกันว่าอะไร
อื ม การลบใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้า อย่างเมื่อกี้ที่พ่อมีส้มอยู่ห้าผล หยิบออกไปสามผล เหลือส้มอยู่สองผล นี่คือการลบนั่นเองจ้า พ่อจะลองวาดรูปให้ลูกดูนะจ๊ะ การวาดรูปแทนของจริงนั้น เราเรียกว่าแผนภาพ พลอยดูนะจ๊ะ มีส้มห้าผล หยิบออกสามผล เหลือส้มสองผล
เอ๊ะ ทำไมคุณพ่อต้องเขียนเส้นประล้อมรอบจำนวนส้มที่หยิบออกไปด้วยล่ะคะ
เพราะว่าการเอาออกหรือการทำเครื่องหมายแสดงการเอาออกนั้น เวลาที่เราเขียนเป็นแผนภาพ เราจะล้อมสิ่งที่เอาออกด้วยเส้นประ พร้อมทั้งเขียนลูกศรให้หัวลูกศรชี้ออกนอกวงอีกด้วย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทำเครื่องหมายกากบาททับสิ่งที่เอาออกไปอีกด้วย
โอ้โห นอกจากคิดจากการนำของออกไปจริงๆแล้ว แผนภาพยังทำให้หาจำนวนที่เหลือจากการลบได้ดีเลยนะคะเนี่ย ลอยต้องฝึกบ่อยๆแล้วล่ะ
ใช่แล้วจ้ะลูก พ่อว่าเราไปแบ่งผลไม้ให้คุณยายกันต่อดีกว่า
ค่ะพ่อ
มะม่วงสี่ผล หยิบออกไปสามผล เหลือกี่ผลจ้ะพลอย
หนึ่งผลค่ะ
เก่งมากจ้ะ
สี่เอาออกไปสามก็เหลือหนึ่งไงคะคุณพ่อ
เก่งมากจ้ะลูก เรามาแบ่งสับปะรดให้คุณยายกันดีกว่าจ้า ผลไม้สุดท้ายแล้ว ไหนพลอยลองทำให้พ่อดูสิจ๊ะ
สับปะรดมีสองผล แบ่งให้คุณยายหนึ่งผล สองเอาออกหนึ่งเหลือหนึ่งถูกไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องแล้วจ้ะ พลอยเก่งมากเลยลูก
เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องการลบสนุกไหมเอ่ย พลอยว่าเราไปฝึกฝนการลบจำนวนเหล่านี้กันดูดีกว่าค่ะช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆมาช่วยกันเลือกแผนภาพที่ตรงกับข้อความต่อไปนี้กันนะคะ จงเลือกภาพ ให้ตรงกับข้อความที่กำหนดให้ ห้าเอาออกสองเหลือสาม หกเอาออกสองเหลือสี่ สี่ เอาออกสาม เหลือหนึ่ง เจ็ด เอาออกห้า เหลือสอง แปด เอาออกสี่ เหลือสี่
กันคะเด็กๆ พอจะคล่องหรือยังเลขการลบเลขนะคะ เป็นการหักออกหรือเป็นยังไงคะอ่าตายไปกินไปให้ไปจ่ายไปนั่นเองนะคะ เอาค่าที่เหลือเป็นจำนวนนะคะ เอาจำนวนหนึ่งหักออกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ การลบแล้วค่าที่เหลือก็คือเป็น ผลลัพธ์นั่นเองนะคะ เช่นครูมุ่ยมีวัวห้าตัวนะคะ ขายไปหนึ่งตัว แสดงว่ามันหายไปแล้วหนึ่งตัวครูมุ่ยจะเหลือควายกี่ตัวใช่ไหมคะ ก็จะเอาห้าลบออกหนึ่งตัวที่ขายไปแล้ว จะเหลือเท่าไหร่คะ อ่านนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองอ่ะเสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปใบงานหน้าหกทบทวนการบวกอย่าลืมทุกครั้งที่ทำงานอย่าลืมเขียนเลข ศูนย์ถึงเก้าตัวบรรจงเต็มบรรทัดเสร็จแล้วไปฝึกลบเลขได้เลย